เอวังเมสุตังเอกังสมยังพระเขาวาภารานสิยังวิหารติอิสิปตะเนเมกะธาเยตาตระโคพระเขาวาปันเจวาคีเยพิโคอามันเตสิทเวเมพิขเวอันตาปปัชชิเตนานเสวิตาพายโยจายังกาเม สุคามสุขนลิกานโยโคหิโนคัมโมโปทุจิโคอนาริโยอนัตสานหิตโตโยจายังอาตะกิรมาทานโยโคลทุโคอนาริโยอนัตสานหิตโตเอเตเตปิขเวุโผอันเตอนุปคัมมามาชิมาปฏิปทา ตาตทาคาเตนะอภิสามพุทธาจาคุกรณียานกรณีอุปสมายาภิญญาญาสามพุทธายเนิพานายาสังวาตติกตธรรมาจัสาภิกขเวมาจิมาปฏิปทาตทาคาเตนะอภิสามพุทธาจาคุกรณียานกรณีอุปสมัย ยาภินยายาสัมโูธานิพานายาสัมฟาตติอัยเมวะอริโยอาทังคิโกมาโกเสยัธิทางสัมมาทิฏิสัมมาสังกปูสัมมาวาจาสัมมากัมมัตโตสัมมาอาชิวสัมมาวายโมสัมมาสติสัม สมมาสมาธิอายังโคสาพิขเวมาจิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสามพุทธาจาคุกกรณียานกรณีอุปสมายาภิญญายสัมพทธายณีภานายสังวาตติทางโคปนนพิขเวทุขังอริยสัจจชาติปิทุ คาชราปิทูขามรณ์ปิทูคาังกับปริเทวะทูกาโทมนาสุปายาสาปิทูคาอปิเยหิสามประโยโคทุโคปิเยหิเวียประโยโคทุโคยามปิชังนลพพติตามปิทูคาสางขิเตณปันจุปาธานาคนธาทูคา อีทางโคปนิิขเวทุขสมุทโยอริยศาสตร์จังยายังตันหาโปโนภวิกานันธิราคสหคตาตาตระตาตราพินันทินนเสยธีทางกามตันหาภาวตันหาวิภาวตันหาอีทางโคปนภีขเวทุคนิโรทอริยศาสตร์ จังโยตาสเยวาตันหายาสซสวิราคานิโรโธาโคปตินิสโคมูติอนาลโยอิทางโคปนาพิคเวทุคนิโรธาคามินีปฏิปัทาอริยสัจอายเมววอริโยอาทางคิโกมาโคเสยัิทางสัมมาทิทิสั สัมมาสังกัปูสัมมาวาจาสัมมากรรมันโตสัมมาอาชิวะสัมมาวายมุสัมมาสติสัมมาสมาธิทังทูกคำอริยสัจจันติเมียพขเวปุพีอนันโตสุตเตสุธรรมเมสุตจากุมอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญา ทัปปทิเวชาอุทป